ไม่รู้ตั้งใจจะโชว์ทางโซเชียลให้รู้ว่าเขาได้เตรียมความพร้อมหรือเปล่าชมครับ กราบเป็นพระเลย <laughs> ยุทธภัณฑ์เขาเนี่ยฮะชุดเสื้อเกราะปืนกล หมวกนะฮะแมกกาซีนนะฮะแล้วก็วางอะไรไว้บนผ้าน่ะเห็นไหมเห็นไหม
ไหน เออ
แต่คนที่ไปกราบเนี่ยโอ้โหยันเต็มหลังเลย
ค่ะ
เนี่ยนี่เขาบอกเป็นนักรบมืออาชีพหรือเปล่า
เหรอ
มิลิเอ่อ Army Military Force เอามาลงให้ดู
โอ้โฮ
นะฮะไหนบอกทหารเขมรไม่สักยันไง
นั่นน่ะสิ
เออมาลีนี่นะฮะ เอ่อไม่รู้ว่าจริงๆทหารจริงหรือเปล่านะครับตอนที่ไม่รบทำอาชีพอะไรกันแน่ ถ้าเป็นทหารจริงเพิ่งมาประจำการหรือเปล่าข้าวของยังดูใหม่กริบเลยเห็นไหมฮะชุดเกราะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ชุดเกราะนี่ดูแล้วทันสมัยดูเหมือนกันนะ
เออ ดูยังใหม่กริบอะ
หมวกอ่าเนี่ยกระเป๋าใส่ปืนผ้าผูกผมอะไรพวกนี้ นะฮะอันนี้เป็นคลิปหนึ่งต่อกันที่การเตรียมพร้อมอาวุธนะครับตอนนี้คอนเทนต์แนวทหารเตรียมสู้จากฝั่งนู้นน่ะเยอะมากคุณผู้ชมไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมแล้วล่ะครับถ้าเตรียมรบจริงเนี่ยไม่รู้จะมีเวลามาขัดสีชวีวันอวดอ้างสรรพคุณหรือเปล่านี่เช็ดปืนไปไล่ยิ้มไป เตรียมไปทำอะไรกันไม่รู้น่าเชื่อถือแค่ไหน <laughs> อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
ทหารเขมรโพสต์คลิปภาพระบุว่ากำลังฝึกยิง sniper
อืม
เสียมจงระวังให้ดีนี่ หน่วยซุ่มยิงครับ sniper
เอาอะไรรองนะคะ
ฮะ
ถุงปุ๋ย กระสอบทราย
สลันสลัน
อ๋อ เหรอ
เออแบบนี้นะฮะ มีภาพทำท่าจุ้ๆห้ามพูดด้วยนะนี่นี่คุณผู้ชมครับปิดท้ายที่คลิปทหารกำลังเตรียมพร้อมอะไรสักอย่างหนึ่งมีทั้งรถยิงจรวด ปืน นะพร้อมกับข้อความถ้าประเทศไทยอยากมีสงครามก็เล่นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นี่ข่มขวัญข่มขวัญ
ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นคลิปปล่อยมาจริงหรือปลอมนะครับ แต่คลิปแบบนี้เนี่ย จะถือเป็นการข่มขู่ยั่วยุนะฮะอยากสู้รบ คือ ไม่ได้คำนึงถึงผู้บริสุทธิ์นะฮะจะสนองอำนาจความบ้าคลั่งอะไรผมก็ไม่ทราบ
อืม
นะฮะ แต่ คุณผู้ชมครับ ถ้าเรารบเนี่ย หลายคนบอกว่า ไม่น่าห่วง
อืม
นะฮะโอเคละมันเกิดความสูญเสียมันอะไรแบบนี้ขึ้นมานะภาครัฐเขาพยายามดึงเชงเอาก็ไม่อยากจะรบหรอกมันเกิดความสูญเสียเนี่ยแต่ถ้าไม่รบก็ต้องมีวิธีจัดการที่มันทำให้เขาต้องต้องยอมอ่ะ
อืม ใช่
ใช่ไหม
แต่ตอนนี้ในความเคลื่อนไหวในโซเชียลที่พี่โจนำเสนอไปหลากหลายคลิปเนี่ยนะคะ
มัน อืม
มันเป็นความเคลื่อนไหวในการที่ทางกัมพูชาเขาเหมือนจะกำลังเคลื่อนกำลังพลหรือเปล่า
ครับ
และมันก็สอดคล้องกับคลิปที่กำลังจะเปิดต่อไปนี้คุณผู้ชม
ฮะ
คือทหารกัมพูชาเริ่มส่งสัญญาณบอกว่ากำลังรอคำสั่งในการโจมตีนะคะ
อืม
ดูคลิปนี้กันหน่อย
อืม
นี่เป็นการ เคลื่อนย้ายกำลังพลนะคะคือมีชาวเขมรก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ในขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปเจอขบวนรถของทหารกัมพูชาพร้อมข้อความบอกว่ากลับสู่ชายแดนคืนอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นก็ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดขึ้นในพื้นที่ไหนของกัมพูชา
ครับ
การเตรียมความพร้อมการเคลื่อนกำลังพลเห็นถี่ขึ้นนะคะช่วงนี้
อืมอืม
นอกจากนี้ยังมีภาพที่ทหารกัมพูชาอัดคลิปในความมืดค่ะ พูดชัดเจนเลยสถานการณ์วันนี้คือพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายนเตรียมรบรอคำสั่งจากหน่วยเหนือ
ครับ อืมปลุกขวัญปลุกขวัญ
เออเนี่ยคลิปแบบนี้คุณผู้ชมเพจ
อืมอืมอืม ครับ
ส่องเขมรเขาก็เอ่อนำมา
อืม
นอกจากนี้ยังมีคลิปที่ทหารเขมรบอกว่าพร้อมเปิดศึก นี่ค่ะ
ครับ
រៀមអស់ហើយយល់ហើយនៅអីទេចូលហើយ
ចូលហើយមិនចាំកាល់ទេ
ហ្នឹងហើយចូលហើយ។
ហ៊ានណាត។
และในคลิปก็ระบุวันเดียวกันเลยนะคะ สิบสาม พฤศจิกายนคือเมื่อวานนี้ อันนี้เราก็ถือว่าไว้ใจไม่ได้
อืม
กองทัพของเราก็เตรียมความพร้อม
มีคลิปเยอะทางฝั่งนู้นอ่ะมีอีกมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะมีภาพรถถังเครื่องยิงจรวดนี่มีกำลังพลบอกพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อาชมฮะ
ចម្បាំងថាកំពុងតែរងចាំលោកហើយគួរតែសម្រាកយកកម្លាំងមានកម្លាំងត្រូវតែប្រយុទ្ធទៀត។
นี่แหละฮะหลายเพจเลยทั้ง มังกรซ่อนตัวนะครับก็เอาภาพนี้มาลงด้วยนะฮะเป็นความเคลื่อนไหวของกำลังพลเขมรล่าสุดทหารกัมพูชาออกมาเปิดเผยถึงสภาพความเหน็ดเหนื่อย <laughs> นี่ร่างกายจิตใจเพราะว่าเตรียมพร้อมทางทหารมาหลายต่อหลายวันในพื้นที่เสี่ยงปะทะแล้วมีเพจจากไอ้ทัพฟ้าก็โพสต์ข้อความบอกทหารเขมรหน่วยลาดตระเวนเตรียมพร้อมนี่นะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าจะเป็นคลิปอะไรออกมาคุณผู้ชมมาสะท้อนอย่างนี้ครับ ว่าตอนนี้ในชายแดนพื้นที่ชายแดนทั้งสองฝั่งนะถือว่าตึงเครียดนะครับ ไทยเองก็ต้องประเมินสถานการณ์ใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องของเขาเองเขาก็รอสัญญาณด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากภาพที่ปรากฏในคลิปของพื้นที่ชายแดนครับ
ค่ะ
อืม
และขณะเดียวกันบรรดานักวิชาการของกัมพูชาคุณผู้ชมเชื่อมโยงมั่วตัวไปหมด
เออ
ที่กำลังจะเกริ่นแบบนี้ก็คือว่าสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะข่าวใหญ่เรารายงานด้วย
อ๋อใช่ใช่
สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือสทป
ฮะ
จัดพิธีส่งมอบยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพสามรายการนะคะก็มีพวกต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอปืนใหญ่เบาขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะคะมอบให้กับศูนย์การทหารปืนใหญ่แล้วก็จรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบ
อืม
ดี ไอ ที หนึ่ง จี ส่งมอบให้กองพลทหารปืนใหญ่ เรื่องนี้คุณผู้ชมรู้ไหม เขมรเอาไปปั่นโดยนักวิชาการเขมรค่ะ
ปัดว่า
ปั่นบอกว่าไทยยกพื้นที่อำเภอปายให้อิสราเอลแลกเปลี่ยนกับอาวุธทันสมัยและการร่วมมือทางการทหารค่ะ
ไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้
มัวตัวไปหมดเลย
เออเออ
คุณผู้ชมค่ะขอไปดูโพสต์นักวิชาการกัมพูชาคนนี้หน่อยเขาโพสต์เขาบอกว่านี่เหมือนกับเขาโพสต์ของเขาแล้วเขาก็บอกว่าเรื่องน่าสนใจ อุบายของสยามมีการสันนิษฐานจากแหล่งข่าวต่างประเทศแอบอ้างสื่อต่างประเทศว่าสยามอาจทำสัมปทานยกพื้นที่อำเภอปายให้แก่อิสราเอลเพื่อแลกเปลี่ยนกับอาวุธที่ทันสมัยและการร่วมมือทางทหารอย่างลึกซึ้งเนื่องจากตอนนี้พลเมืองอิสราเอลส่วนใหญ่เป็นทหารหนุ่มเข้ามาพักผ่อนฝึกซ้อมในพื้นที่ปายซึ่งเป็นเขตภูเขาที่ตั้งอยู่ระหว่างจังหวัดเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนเป็นจำนวนมาก
อืม อืม
อิสราเอลมีพื้นที่จำกัดและมีศัตรูอยู่รอบด้าน โอ้โหวิเคราะห์ไปแบบนี้คุณผู้ชม
คือมันก็จริงครึ่งเดียวคือคนอิสราเอลมาอยู่ที่ปายเยอะ
อ่ะใช่
อันนี้ใช่มันก็กลายเป็นปัญหาในพื้นที่อะไรแบบเนี้ยแต่เอาเรื่องนี้ไปผูกโยงกับอาวุธอิสราเอลให้ไทยมันไม่ใช่ไง
แล้วแลกพื้นที่มันไม่ใช่เออ
เออเออเออ
ชาวเน็ตไทยก็ไปถล่มยับเลยค่ะกับโพสต์ของนักวิชาการกัมพูชาแม้แต่เพจข่าวที่เราติดตามกันบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องกัมพูชาก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นบางคนบอกว่านี่นักวิชาการหรือว่านักจินตนาการกันแน่คะ
ครับ อาจจะเป็นนักวิชาเกินนะฮะ
บางคน นักวิชาเกิน
เออเกินคำบรรยาย
เล่าเกินไปหน่อย ใช่แล้วก็เล่าเกินความเป็นจริงไปหน่อยบางคนบอกเมาอะไรเนี่ยเออ
ครับ อืม อาวุธที่ส่งมอบให้กองทัพเมื่อวานเนี่ยเป็นการพัฒนาต่อยอดนะครับ
ค่ะใช
การมี่ใช้เทคโนโลยีมาต่อยอดต้นแบบก็มาจากจีนมาอะไรแบบนี้นะฮะ